สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่าน พบกับช่องรุ่งทิพย์ชาแนลนะคะ วันนี้รุ่งทิพย์ก็มาเดินตลาดนะคะ วันนี้รุ่งทิพย์ได้แล้วนะคะ อันนี้เฮ็ดบดเด้อจ้าเด้อ อันนี้เฮ็ดบดเด้อนี่ นะคะ รุ่งทิพย์ซื้อแล้วนะคะ เฮ็ดบดซื้อแล้วนะคะ นี่เด้อ เอาไปป่นที่จะเอาไปแกงอ่อมก็ได้นะคะ ส่วนอันนั้นคือ ขนมของคุณแม่นะคะ นี่รุ่งทิพย์ก็ได้แล้วละจ้ะ ของนี่ของรุ่งทิพย์นะ มีส้มนะคะ มีลำไยแล้วก็มีเห็ดแล้วนะ รุ่งทิพย์ก็ว่าจะไป ที่อื่นก่อนต่อนะคะ แต่ว่าก็เอาบรรยากาศตรงนี้ให้ดูก่อนนะคะ อันนี้มีเห็ดนางฟ้าภู
เอาแค่ 120
ตานด้วยนะคะ อันนี้ก็คือนี่นะคะ
จ้านั่นครึ่งจ้า
มะขามเทศนะคะ มีฝรั่งด้วย มี ชมพู่ด้วยนะคะ แล้วก็ มะยงชิดก็มีนะคะ มะยงชิดนี่กิโลละ180นะคะ องุ่นก็มีค่ะเนี่ยองุ่นก็มีนะคะ มีทั้ง สองสีเลยนะคะ สตรอเบอรี่ก็มีค่ะ สตรอเบอรี่ก็มีนะคะ ส้มก็มีค่ะ มะม่วงสุกก็มีนะคะ เนาะ มะม่วงสุกก็มี แอปเปิลก็มีนะคะ เนาะ ลำไยก็มานะคะ ส่วนรุ่งทิพย์ได้ลำไยแล้วนะคะ ก็เอาบรรยากาศมาฝากทุกคนนะคะ พอเดิน มาถึง กำลังเพิ่งเริ่มนะคะ ก็มาซื้อ ผลไม้ก่อน รุ่งทิพย์ว่าจะ ไปซื้อ ปลาทูนะคะ นึกอยากจะ ทานเมี่ยงนะคะ นึกอยากจะทานเมี่ยงก็เลย เอาบรรยากาศมาฝากทุกคนก่อนนะคะ อันนี้ก็เป็นร้านหมูสดนะคะ ก็มี ปลานิลเผาก็มีนะคะ มีทุกอย่างเลยนะคะ มีทุกอย่างให้เลือกสรรก็คือ รุ่งทิพย์ก็พาชมตลาดนะคะ เอาบรรยากาศมาฝากทุกคนเนาะ มีทุกอย่างให้เลือกสรรอยู่นะคะ ทุกคน นะคะ เชิญชมไปด้วยกันนะคะ เชิญชมไปช้าๆนะคะ อันนี้ก็มีหมูกระทะบุฟเฟ่ด้วยนะคะ เนี่ยนะคะ ชุดละ160นะคะ น่ากินมากๆเลยนะคะ ทุกคนเนาะ สีสันสดสวยนะคะ นี่นะคะ เชิญชมไปด้วยกันนะคะ เนี่ยบรรยากาศดีมากเลยนะคะ อันนี้ก็มีข้าวมันไก่ก็มีนะคะ ข้าวมันไก่ ขนมครกก็มีนะคะ อันนี้ก็ หมูสดนะคะ อันนั้น นู่นก็เป็นสลัดนะคะ เป็นสลัด มีทุกอย่างให้เลือกสรรอยู่นะคะ ทุกคนเนาะ เชิญชมไปด้วยกันนะคะ ก็มี น้ำลำไยก็มีนะคะ เนาะ โน หมึกย่างนะคะ หมึกย่าง โรตีสายไหมก็มีนะคะ เจอกันแค่นี้ละค่ะ ขอบคุณค่ะ